สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสาน ประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้เด้อขอบคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปมื้อนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง และทะเลจีนใต้ในมื้อนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้สภาพอากาศของภาคอีสานจะเป็นดังต่อไปนี้จ้ะ โดยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำภู ศรีบุญเรือง โนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู หนองวัวซอ เมืองอุดรธานี พิบูลรักษ์ บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วังสะพุง หนองหิน ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย คอนสาร หนองบัวแดง เมืองชัยภูมิ คอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ชุมแพ สีชมพู เวียงเก่า หนองนาคำ ภูเวียง หนองเรือ จังหวัดขอนแก่น หล่มสัก น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ